สวัสดีครับวันนี้อาร์ตลั่นทุ่งครับมื้อนี้ออกมาเล่นน้ำ เล่นน้ำอยู่เขื่อนวังใหญ่ ชมบรรยากาศครับ คนเยอะมากเลย มื้อนี้ออกมาสองคนก็ไปทัก
สวัสดีครับผม ฝากติดตามช่องทางอินดี้นะไม่เด้อครับผมสำหรับ
นี่ นี่มาเล่นน้ำกันสองคนมารอ FC จาก อุดรเพิ่นมาเล่นน้ำก็เลยแนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นว่าอยู่วังใหญ่มาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำ ก็เลยสินัดเจอกันอยู่นี่มาเซาแพไปถาเพิ่น
บรรยากาศเย็นดีครับผมตอนตอนคิวหอดหอดมาก
เย็นสบายมากเลยครับ คนเยอะ ผู้สาวก็หลาย โอ้ยแต่บ้านเฮาบ่น ชมบรรยากาศครับ
บ่หูเลย
บรรยากาศนี่โอ้สุดยอดเลย คนกำลังเหลือมากกำลังเต็มแพ เอ้ย ตีตีลังกาได้อยู่บ่ฮัม มาตีลังกาโซ่กันนะ เอาลองลองลอง ตีเป็นวะนี่ตีเป็นวะนี่ <laughs> เดี๋ยวเชียร์น้องๆเขาตีลังกาออกส่องให้เบิ่งเอาสู้ไอ้กันนะตีลังกาเป็นวะนี่ นี่ นั่งลมเย็นๆก็ไปทัก ไอ้ทักก็รอผู้สาวมาอยู่ไอ้นะไอ้ไอ้ทัก
ตามที่ว่างครับผม
ไอ้ทักนัดผู้สาวมา สี่หาคนกำลังขี่เรือมา
ว่าง
แม่นอยู่บ่ทัก <laughs> แม่นอยู่บ่
มีมีก็ดีครับผม
โอ้ย ผู้สาวผู้อื่นครับเขาบ่มาดอกเมื่อนี้มานี่มีแต่เด็กน้อยวัยรุ่นครับ มาเล่นแพน้ำกัน เดี๋ยวไอ้ทักสิโซโล่เพลง สู่ฟัง
เช่นได้แล้วครับผม
จัดสักหนึ่งผลงานเพลง
ยังบ่มีเหรอครับ
เสียงอยู่ใส่เสียงพี่ไม่ไทยอยู่บ่
แอบส่องเฟซเจ้ากาเห็นแต่เขามาโพสต์หน้าวอ คือหวานกันคักกันนอจะเติบหูบ่อายทรมาน
นี่ครับ
แค่คนรู้จักก็เพื่อนเก่า
โอ้ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมคลิปอาร์นะครับ
ความหวัง
ที่สนับสนุนชมคลิปอาร์และกดถูกใจและแสดงความคิดเห็นมา
บ่กล้าทัก ไปได้แต่สองเฟซ มีวันมาอยู่ครับผม
อยู่กันมาว่าซั่น
คลิปยาวๆครับผมมีเบิ่งรถออกเบิ่งอาจจะมีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างอาจจะมีคนมาเพิ่มครับผมสำหรับคนเบิ่งตอนนี้ครับผมขอบคุณแทนไออาร์ตแล้วก็
อ่า
คิวครับผมบรรยากาศยอด
นี่
ตอนนี้ต้องหาฟิวกันครับรอจะเอาเครื่องดื่มมาส่งครับผม
ฟิวขาดจนมาช่วงนี้ต้องต่อฟิวหาฟิวใหม่อยู่
ก็บรรยากาศสุดยอดครับผมหนาแวะมา เป็นกันเองพร้อมแล้วก็ ค่าแพงกับบ่แพงเนาะ
อืม
เบิดมือสามร้อยครับผม
สามร้อยเอง
สุดยอดเลย เดี๋ยวอาจจะลงในน้ำเบื้องนิดหน่อยอาจว่า
ได้ครับ
อุ้ย
ไม่มีปัญหาครับ
ลงน้ำเรือก่อน
แต่ว่าอ้ายอาจลงต้องลงน้ำกัน
น้ำสะอาดครับผมน้ำใสครับ
นี่
โซ่โซ่ได้สองคนนะ
น้องมีน้องว่าน้องหยังเนี่ยนี่เพิ่นสิมาตีลังกา
เปื่อมเปื่อมครับคนจีว่าเปื่อม
เอาเอา เอาตีได้
ไอ้กูบอกก้อนเปิดก้อนเจ้าไหนได้ไปตาม
เอาตามไปตามไป
เอาหวังเขาลูกน้อง เออจะมาทางนั้นมืด ถ้ามีได้ถ้ามีได้เอาหัวเจ้า
นี่ เบิ่งกันวิธีตีลังกา ว่าแต่อย่าปากคาบอันนี้อ้ายรับผิดชอบเด้ออย่าไปมามอเด้ออย่าไปไม่ไป
เอาด้วยตั้งหัน
นี่
โอ้ยว่างความเสียเขา
เกือบหัวแตก
เอาด้วยว่าไปห้องตั้งหัน
บอกแล้วพิษไปดิ
ว่าว่าจะมีมันนี่หัวเสียมันว่า
ไปอีกเดี๋ยวไปอีกลองมาผิด
เอาว่าว่า
บ่ แน่นอนครับ
เอาเอาน้ำมูดิ
โอ้ยตีลังกาสูงเลยพี่เจอผู้เมื่อกี้มาได้ดังแป๊ะวันนึง นุกเกอร์นุกเกอร์ ผู้สาวผู้สาวแซวผู้สาวเนี่ย
เดี๋ยวเรียนเบี้ยนี่
แซวให้เนี้ย
ลองเลยพี่เด้อ
เวลา นั่นนะคือแซวเก่งเดี๋ยววันนี้เบิ่งบรรยากาศครับลมเย็นๆ พี่หน้าสุดหล่อครับพี่พิษนี่มาแต่อุดร เพิ่นมา มาตั้งไกลเลยครับมาเล่นน้ำไม่อาบ สุดยอดบรรยากาศเพิ่นนี่เดี๋ยว เดี๋ยวน้อยเพิ่นก็ลงเล่นน้ำนะไม่อาบครับไม่อาบสิพาลงเล่นน้ำเลยครับ กันเองเลย
เรือมาเกียงเกตอาสัตครับ
งาน นี่ไอ้ตักร้องเพลงให้ฟังพร้อม
เอาไว้ก่อน
ไอ้โชว์สติ๊กเกอร์ครับ
มาลา
ลมแฮงลมแฮง
เรื่องเมษาก่อน
นี่ <laughs> โอ้สุดยอดลมครับ
เอาไว้ก่อน
บรรยากาศ
มาลาก่อน เรื่องเมษา
ลมแรง
ไม่ควรอย่าฟัง
นุกเกอร์เป็นเสาๆครับมาจัดหนักเมื่อคืนนี้ จักจัดหนังบ่นี่จัดหนักเมื่อคืนนี้
ขอให้เจ้า
นี่บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ ผู้สาวกลับบ้านแล้ว ไอ้เจ้าถึงเวลาแล้ว
น้ำลึกว่ะ
เบิ่งพี่สุดหล่ออย่าว่าน้ำมันลึกเด้อครับลึกอยู่เด้อนี่ครับนี่
น้ำลึกมากเลยโอ้สุดยอดเลย
เย็นเย็นดีบ่ครับเย็นดีบ่ครับ
โอ้ยสุดยอดเลย
นี่เพิ่นมาแต่อุดรเด้อที่มันมาเล่นน้ำอยู่วังสามหมอนี่ มาเล่นน้ำไม่อาจกับพี่พีช
ลงทางโน้นมันตื้น นี่เนี่ยฝั่งนี้มันตื้น
จัดเลย เดี๋ยว ได้ ได้หน่อยต้องเกิดตีลังกาให้เบิ่งครับ ส้มบรรยากาศ โอ้ลมเย็นดีสุดยอดครับ โอ้เย็น สุดยอด ลงมายังเมื่อกี้นี่
ลบไปเล่น
บอกว่าลงไปเงียว
ลบไปเก็บภาพเล่น
นี่ว่าลงไปเงียวเมื่อกี้นี่
ต้องไปเที่ยว
อาหารอาหารครับมื้อนี้เอ้ยบรรยากาศมีความสุขมากเลยครับมาเรียนน้ำกัน
ยอดเลยครับ
ไอ้ทักว่าวันนี้ส่วนไปเรียนอยู่ดอนอยู่จักมืออยู่เดี๋ยวฮอด
ได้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 ยินดีต้อนรับ
อืม
แต่ว่าสิไปเหนือพายอาเป็นไง
เอ้ยมีโอกาสไปน้ำกันเลยครับญาติก็สิว่าง
เหนือ
จะเอ็ดตัวให้ว่างครับ
ได้เลยภาคเหนือ
ก็ไปเที่ยวน้ำไอ้ไม้น้ำยายสาอยู่ภาคเหนือ ไปเที่ยวอัน เชียงใหม่เชียงราย บรรยากาศดีสุดๆเลยภาคเหนือนี่ครับ ไอ้ทักอีดีร้องเพลงนี่บรรยากาศเบิ่งสาวๆเหรียญน้ำครับ
อาตัวน้ำเลย
เย็นเย็นครับเย็นเย็น ฮ้อนแล้ว ชมบรรยากาศครับชมบรรยากาศ ไอ้โบกโบกมือให้กล้องนะครับ
ไปล่ำเจ้าผีร่วงแดงเห็นกวางไม่อยากมังครับผมเขาเรากินเจ้าผีเดียว
เอาเอาไหมเอาไหม
เนี่ย
เอาไหม
เสียเป็นผมเล่นบ่อีก
เอาไหมเอาไหม
สิปิล่ำครับผมเจ้าผีร่วงครับผมดังสีเห็นกวางไม่อยากมังครับผม
อืม
เขาว่าขึ้นเล่าครับผมจังสีเห็นเจ้าที่เดียวครับ
เขาบ่ขึ้นเหล้าเนาะเอาไว้ใต้ตารางเหล้า
สวัสดีครับ โอกาสหน้าครับผมเจอกันไหมครับ
โอกาสหน้าพาไหม
คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้โอ
โอ้ย
โอ้ย นุกเกอร์เดี๋ยวนุกเกอร์สิพาไปโดดน้ำ
โอ้ยอยากไปวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาไทยบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศ เนี่ยมาเบิ่งบรรยากาศได้ไหม
เลีย
บอกเอาใกล้ๆบ่เอาปล่อยถิ่มไปให้ใจมันนะมึง
เฮาบ่ย่างเมื่อเมื่อเฮาบ่ย่างไปทางคุณแต่บ่ไกล
อาร์ตเรียกเบียร์น้องเขาเนี่ย แมนบอก บอกไว้อาร์ตด้วยไอ้อาร์ต
ว่ามีมาน่ะไอ้ใหม่
ว่าได้ตัว
ลาก่อนผมบ่ใส่ลำโพงว่า
แหงลอยไปบักไก่แบบ ที่จริงอ่ะเอาห่วงยางอันนี้ออกไปน้ำบอกก็ได้แล้ว
มันไปไกลแล้ว
ต้องขอบคุณมากๆที่น้องแวะมาเรียนมาครับไอ้ไม้ FC ไอ้ไม้ทั้งนั้นเลย นี่สวยๆทั้งนั้นเลย แฟนคลับไอ้ไม้นี่เยอะมากเลยสำหรับสาวๆนี่บ่มีวิไลบ่ นี่ สุดยอดครับ มามาจากบ้านใดกันน้อง
มาแต่บ้าน
บ้านนั้นก็
บ้านคำม่วง
บ้านคำม่วงโอ้ กับบ่ไก่บ่ไก่
ฮะ
ไอ้อยู่กับ
ก็คือไปไม่ได้ไปที่ไหนมีเรื่องทุกทีปี
นั่นออกไม่บอกให้เจ้าไปเอาให้
นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศลมเย็นๆเดี๋ยวไอ้ทักที่ว่าเหรียญน้ำ นี่
เพื่อ เอฟ ซี สองอาร์ครับลุงโดนน้ำเบิ่งครับ
จัดไปครับ ถ้ามีห่วงกะ ไอ้ทักมีห่วงอยู่บ่
มีแต่ห่วงใยครับ
โอ้ยบ่มีห่วงอยากแต่ว่ามีห่วงใย
เอาไล่ตรงเลยก็ได้เลย
ไอ้ทักสิตีลังกาเลยครับดอกนี่
อย่าลอยไปไกลนะเพื่อนเก่งแล้ว
ลงเลยบ่
เอ้ยแล้วแต่ไอ้ทักเลย โว้นเลยไปไกลๆพุ่นเนี่ย
ร้อยน้ำมันเป็นครับผม
แต่ว่าว่ายน้ำเป็น เป็นยังไงเย็นดีวะ
สุดยอดครับผม
บรรยากาศ
เดี๋ยวยังน้อยเดี๋ยวอาลงครับผม
ได้การครับโอ้บรรยากาศเบิ่งแพร่ข้างๆครับ มีแต่น้องสาวหนารัก นี่แพร สุดยอดบรรยากาศเบิ่งน้ำใสๆ น้ำใสเย็นดีเลยครับ สุดยอด
เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวอาลงเด้
ได้ได้
มาว่าไงบนเล่นน้ำว่าไรครับผม
บ่ ไอ้ไม่อย่าเขาแพ้บ่ให้ไม่เล่นน้ำดอก เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศผู้สาวเบิ่งบรรยากาศผู้สาว เดี๋ยวซูมจังหน่อยเด้อ ขออนุญาตซูมซูมกล่อง นี่ โอ้เขามีเขามีแฟนเขามานำแฟนเบิ่งเขาหยอกกันโอ้ยอีสาเด็กหน่อยอีหลีวะ อีสาเด็กหน่อยอีหลี นี่ผู้ใดชอบทีมผู้เบา นี่มีทีมผู้บ่าวพร้อมเด้นี่ มีแต่ผู้บ่าวสำน้อย ไอ้ทักไปแล้วไอ้ทักไปแล้ว พี่มาเล่นพักมาเล่นแพ้พี่ เดี๋ยวไอ้สิตายไอ้สิงมหายดอก นี่นี่นี่ขอพูดนี่
ไม่ไปเหยียบ
ไอ้ไม่นี่มากวนอีกแล้วไอ้ไม่นี่
ไอ้สัตว์ไอ้ตีกูเด้อ
ไอ้ไม่โซ่หุ่นครับไป สุดยอดครับ หุ่นดีมากเลย เห็นไหมครับ
ถ้ากินดีเงี้ยวสนาม
แมนครับปวดเหี่ยวเมื่อกี้นี่คำว่าปวดเหี่ยวบ่ลงน้ำเด้อ ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวสั่น ยังมาถีบได้ไหมตูนก้อนเมื่อกี้นี่
อาเด้คิวอาเด้อ
อ่าจานมาเลยจานมาเลย นี่ไปเบิ้งเบิ้งอีสานเขาไป ไปกับแฟนเขา วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
แม่ แม่
รอ เอฟ ซี ว่าเอาไอ้นุกเกอร์ลงน้ำเนี้ยว่าสั่น
เอฟซีคนไหนบอกครับ
โอ้ยเบิ้งไล่สดอ่ะ
บอกบอกบอกเลย
บอกเลยวะ
บอกเลย
บอกเลยเนาะ
ไม่เหมือนไม่เห็นแล้วลงจะเขื่อนละ ได้
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่ ขอขออนุญาตมาเล่นน้ำนองเด้อที่นี่บัดนี้ ส่องไออาร์ตที่ส่องไออาร์ต เดี๋ยวส้มน้องน้องยังก็จะตีลังกาโซ่ครับน้องตีลังกาเก่งครับวันนี้ นี่น้องน้องน้องผู้ชายน้องผู้ชาย โดดให้เบิ่งไงนะจักดอกกันนะ ไอ้เบิ่งน้องตีลังกาอีหลีได้นี่ โซ่โซ่ให้ไอ้จักบาทได้นี่
เก็บกี่กลางเลยเก็บกี่กลาง กากแค่กากโดนเลย
เกิดเป็น เกิดเป็นผู้ชายบ่เคยยานน้ำ นี่ ไอ้อันพาพากันมาดูบ่นี่ เรียนโดนๆนี่ นึกว่าอันมาตลอดถือถือว่าไก่ได้บันหน้าบ่อนมานี่ไอ้ว่าไก่อยู่เด้ แต่มาวิไลนี่บ่ว่ามันมาหน้าบ่อนหลานแต่เก่าขี่รถบัสมาสุดท้ายหมู่
สิบนาทีนอนได้
แม่นบ่สิบนาที
ให้มันเล็ด ลงแม่
สุดยอดครับบรรยากาศ อยู่อยู่ฝั่งทางนู้นเป็น เป็นอำเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ทางนี้เป็น อุดร ฝั่งทางนู้นเป็นสกลครับ แบบขันฝากกันเลยครับ แบบแม่น้ำมีขันกลางเลย เดี๋ยวอาจจะเก็บบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อครับ เดี๋ยวอาจว่างๆบุญบ้านนาบอนอาจก็ แวะไปเล่นน้ำ นี่ครับบรรยากาศลมเย็นดี
อ่า
โตนน้ำแล้วก็โอ้ยเย็นคักอีหลี กับไอ้ทักอีดี นั่งบรรยากาศชิวๆเลยครับ สุดยอดครับบรรยากาศที่นี่ นี่ พี่สุดหล่อกับพี่พิษครับ นี่ เพื่อนมาเพื่อนจะมานอนอยู่รีสอร์ทได้ไหมเลยมื้อนี้มื้อแรกนี้มีปาร์ตี้กันอีก
ฝากช่องดังเนี้ย
ฝากช่อง
กับฝากติดตามช่องทักอินดี้น้ำนะครับสำหรับช่อง้ไออาลั่นทุ่งครับผมฝากติดตามช่องพิมพ์เข้าไปครับว่าทักอินดี้ครับผมขอบคุณครับ
โอ นี่ครับ ครับผม คือ ปกติอาที่ฝากช่องไอ้ทักมื้อนี้ไอ้ไอ้ทักมาฝากช่องอาบ่ธรรมดาครับมื้อนี้สุดยอดครับ คือแบบทีมงานลูกอีสานเดียวกันเล่นนำกันนี่ครับ คือไปซอยเหลือกันมีหยังก็ซอยเหลือกันมากินมาเล่นมาเที่ยวนำกัน
สุดยอดครับผมบรรยากาศ
แต่ว่า มื้อนี้ ลูกอีสานบ่มามื้อนี้ มื้อนี้มาไอ้ทัก ไอ้นุกเกอร์ไอ้ใหม่ สี่หาช่องยูทูบเบอร์ มีแต่ช่องดังๆมีแต่อัดบ่ดังผู้เดียว รอแอดแอดรอรออนุมัติถ้าแอดได้เงินแอดจะเฮ็ดเสื้อเลยเฮ็ดเสื้อแลกกันแล้วแล้วก็สิแบบ จะเฮ็ดเสื้อให้ เอฟ ซี รู้จักถ้า เอฟ ซี ผู้ใดสนใจก็ เพื่อคนที่ชื่นชื่นชอบแอดนะแบบอยากได้เสื้อแอดบางคนก็ถามหาอยู่ว่าตอนนี้แอดยังบ่มีทุน แอดก็เลยเดี๋ยวเก็บทุนรอ รอเงินจาก YouTube ก่อนแอดจังสิจะผลิตออกมา
แจก แจก เอฟ ซี วันนี้
แจกครับ
โอ้แจก
ก่อนสงกรานต์นี้แอดว่าอยากอยากเฮ็ดแบบก่อนสงกรานต์ให้คนแบบรู้จักรู้จักจังซี้นะ
แจก เอฟซี ที่ลึกซึ้งครับผม
แม่นครับ
แล้วก็ช่องไอ้ทักกับเฮ็ดเสียสงกรานต์พ่อไม่อ่านนะครับอาทิตย์เจ้าเดียวกันก็ได้
แม่นครับ
รอต้มครับผมแจกฟรีแจกฟรีแจกฟรีโตเนาะ
ครับผม แม่นแม่นประมาณนี้ล่ะนุกเกอร์นุกเกอร์กำลังลอยตุ่มปองตุ่มปองมาเอ้อ นุกเกอร์หายนุกเกอร์นุกเกอร์เก่งเนี่ยหายไป โอ้ยขึ้นมาแล้วเว้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่
อย่าบอกนะกูเมื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวกูเมื่อย
วันขึ้นขึ้น
โอ้ โอ้สุดยอดครับ บรรยากาศ ส่งเสียงนายนี่โดดเซ้ย
เดี๋ยวเรื่องไทยกันจมน้ำปะ เดี๋ยวจมน้ำ
โอ้เมื่อยอีดี น้องๆ ก็เรียนแพ้ผีก็ได้เด้อ นี่
เก็บนั่นไปอ่ะ
ไอ้ทักไอ้ทักยิงกาได้บ่นี่
ทักทัก เอาเจ้าเดียวเจ้าเราซุ้มเราให้เจ้านะเพื่อน
ได้ได้ได้มันมีอะไรน้ำแข็งเลยเพื่อน
ไม่ถังเลย
มวนครับมวนมวนมวน
เอาเปลี่ยนกันเลย พี่เปิดช่องก็
โอ้ย
เปิดช่องมันบ่
ผู้ใดสิโดดน้ำน้ำผมเนาะสองคนนั่นเพื่ออยากโดดน้ำน้ำผมเนาะนี่
ผมโฆษณาให้เราลองว่าที่กลับไปบ้านนี่ก็แตก
หามึงกินเลยกินเลย
หาลูกเกลือว่าลูกเกลือหามึงขึ้นอยู่ลูกเกลือนั่นนี่เอ้ยมึงขึ้นอยู่
ยังไงผู้หญิงนอนอยู่นั่นผมเลือดไอ้กับพี่นูเนาะผม ผมโฆษณาให้ คนมึงเป็นแสน เอาแล้วก็แค่นั้น
ยอดครับ เสียอาซาเนี่ยโอ้ยผมแมนตัวนี้
อาเสียเดี๋ยว
โอ้แมนอาซาเนี่ยตัวนี้
อาลั่นทุ่ง
บรรยากาศสุดยอดครับ เริ่มหนาวแล้วลมก็เย็นเย็นซะละ
เนาะ
เย็นสมมันอยู่ เมื่อกี้ว่าจะโดดมันมากอยู่หมื่น หมื่นอันนี้ก่อน อุ้ยหนาวดีครับ หนาวมาก
ผมทำมาทำโทรศัพท์ก่อน
หนาวดี
เดี๋ยวเรียนน้ำเมื่อไปอัด
มาครับเดี๋ยวไอ้ทักมีทายคลิปเลย
โอ้
น้ำกันครับ แล้วไอ้ถอดถอดหุ่นอยู่แต่มือนี่เป็นช่วงมันอ้วนตั้งแต่วันนี้ อ้วนขึ้นมาครั้งนึงแล้วได้เวลาลดหุ่นแล้ว
เพื่อนนั่งนั่งกับมาวะ
น้องไหน
ไทยมาเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเล่นเล่นน้ำโซ่ครับผมวันที่นี่
ไอ้นุกเกอร์ถามหาน้องเลยพี่
ว่าจะร้อยอยู่เดียว
เอาเล่นไม่ทักเลย
เดี๋ยว
แข่งเอาไม่ทักเลยไปใจเย้า
เดี๋ยวกระโดดน้ำโซ่ครับมาหอดบางไงนี่บ่เล่นน้ำนี่ถือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาไปถึง
เดี๋ยวเขาเขามาเขามาแข่งมือน้ำสามคนพจิใจเย้ากัน
ผู้ชีกูได้สิบวิ
เอาอาจจะได้หาพี่กันเลยได้นี่
เดี๋ยว ผมจะโดดน้ำโซ่ครับรอชมเลยครับ
โดนน้ำโซ
กล้องนะ
กล้องอะไรมันกี่เตียงกาลงกูไปอยู่มึงตั้งถึงถึง
โอ้เตรียมครับเตรียมเลย วัน ไม่หัก
ไม่ใช่กล้วยเนี่ยนะกลัวมันเตะกล้องเจ้าของล่มนะนะกลัวมันเตะ
ไม่หัก
ไอ้แอดแอดเราขึ้นไปเครื่องนะมันจะลงน้ำ
ไม่หักนี่ โอ้ยทัก
ครับผมเดี๋ยวจะหามามาหอดบางไงครับผม
ไม่หักเลยนะครับไม่หัก
เพราะเพราะเอาไว้เออ
ไม่หัก
ตะปู
ตะปูตะปูกัน
ตะปูโผ
เอาเอา
เอาไปเจ็บหัวเข่าเลยวะ
เอาไว้เอาไว้ไว้ตรง
ไอ้ทักเหยียบไม่เมื่อกี้แสดงว่าหนัก
กลัวตัวกลัวโดนตาไม่ไพ่นะไม่ใช่หรอก
เอาต่อตะปูลง
เลิกเมื่อนี้ครับแกมือ
ครับผมหันมาหอดวันนี้ต้องเล่นน้ำครับผมเราร้องว่าบรรยากาศ
ไม่งานครับ
น้ำสะอาดครับผมสุดยอด
อันนี้อะ ตัวไอ้นาฬิกาอานี่กัดน้ำออกครับ บ่แม่นกัดน้ำเขากัดน้ำออกเห็นน้ำได้สบายครับ
สำหรับทุกคนที่เขามารับ
แบบเห็นบอกเขามาเป็นครูอีสาเขาว่าไอ้สัก
ครับขอบคุณหลายคนที่เขามาเบิ้งแล้วก็เป็นห่วงผมเนาะก็ขอบคุณครับแต่ว่า
เขาไม่ได้เป็นห่วงไงเขาสมน้ำหนาหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้เป็นห่วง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 
เออ เมื่อเมื่อน้ำลงไปมันก็กินน้ำพร้อม
เออ
ก็คือ safe safe แล้วครับแล้วก็บ่ไปใจแพ้แล้วก็ที่สำคัญก็ฝากทุกคนนะครับหนาร้อนนะครับ
เนี่ยครับเขาต้องมาเล่นน้ำคลายร้อน
สำหรับทุกคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ครับผม บ่ควรลงน้ำครับผม ผมน่ะบ่ไปไกลแพ้แล้วก็ ตอนที่ลงแล้วก็ควรใช้
เซฟตี้
เสียชูชีพครับผม
แต่ว่านี่ส่งยินเต็มที่เลยนะนี่
อันนี้ก็คือเป็นการ
พอสู้ชีพเลยนี่ รถสู้ชีพเลยนี่
เป็น เป็นการเล่นน้ำแบบผิดวิธีครับจะ บดาครับกับฝากติดตามสำหรับที่เบื้องตอนนี้
เล่นได้เล่นได้มันถือวิธี
บอกกด subscribe ครับผมท่านกด subscribe กด subscribe ครับผมกดติดตามให้ผมน้ำครับผมขอบคุณครับ
ฝากซ่องไอ้อาร์ตนำส่องไอ้ทักเด้อไอ้ทักอินดี้
อาร์ตลั่นทุ่งครับผม
ก็ไปอาร์ตลันถูกครับเดี๋ยวต้องกันครับนุกเกอร์เลยนี่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวสงกรานต์ครับผมเดี๋ยวสีเฮ็ดคลิปนะครับผม โมเมนต์คลิปไม่ล่ะ
เฮ็ดเสือเฮ็ดเสือ
เฮ็ดเสียเดี๋ยวนี้แจกฟรีครับผม เอฟ ซี สี่ท่าน สิเล่นเกมแล้วก็แจกเสียฟรีครับเป็นเสีย
เบื้องทางแพ้ก็จะก็จะปลูกกันไผ่พร้อม
เป็นเสียซ่องของผมเองแล้วก็เป็นเวอร์ชันสงกรานต์ครับผมกะถ้าไปอาร์ตพ่อ
งานครับ
อาทีนี้จะเช่นกันครับผม
มีไผ่เขียวครับผม
จัดไปครับรอชมเลยครับ
รอส่งครับผม
จองตัวหนึ่งเด้อจองัตัวหนึ่งเด้อ
สวัสดีคร บ ได้ครับ